เที่ยวมาเที่ยว นี่โอโซนกำลังสวยเลย โอ้ โห ไอไอตั้งไอฝน
เป็นโอโซนคาเฟ่บ้านดุงนะคะ เป็นลักษณะสไตล์สวนป่า มีอาหาร มีเบเกอรี่ มีครัวซอง แล้วก็มีกาแฟกับข้าวทุกอย่างเลย
จ้า
ราคาย่อมเยา มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
จ้า
ค่ะ
เข้า จี พีเอส
ค่ะ
ได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
จ้าโอเค
จ้า
จ้า
พิมพ์คำว่าโอโซนก็มาได้เลย
สวยเลย โอโซนก็มาได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ยังทำไม่แล้วเสร็จ
เก่งมากเก่งมาก ค่ะมาถึงและค่ะ นะคะโอโซนคาเฟ่บ้านดุง ทางเข้าโอโซนคาเฟ่จะ สวยนะคะ ค่ะ ไม่เคยเข้ามาก็เลยอยากมาเที่ยว
ร้านครับ ที่นั่งที่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสองชั้น ตรงนี้จะเป็นห้องแอร์ แอร์สองชั้นอยู่อยู่อยู่หลังพุ่มไม้เนี่ย แล้วก็จะเป็นโซนบรรยากาศ outdoor บรรยากาศป่า
เอาวอ
ครับ
กาแฟมีอาหารให้กิน
ครับสั่งเครื่องดื่มอาหารทะเลเฉยๆ
อ๋อจะเอาลวงลง มากับฝนตกลินอันนี้อะไรเนี่ยทำไมสวยจัง สวยนะคะ สวยนะคะหนวดพระฤาษี มีที่นั่ง นั่งตรงนี้ก่อน นั่งตรงนี้ก่อน โอโซนคาเฟ่ คล้ายๆอุบลเลย โอเค ตอนนี้นะคะสาวน้อยเมืองสว่างอยู่ที่โอโซนคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่เปิดใหม่ ของอำเภอบ้านดุงค่ะชื่อว่าโอโซนคาเฟ่ บรรยากาศได้นะคะ สวยมีน้ำตกแล้วก็มีปลาเงินปลาทอง โอโซนคาเฟ่โซนไอติม มีอาหารตามสั่งมีกาแฟมีเบเกอรี่ เราจะไปหาสั่งของกินก่อน นะ เผื่อจะมีเมนูอร่อยอร่อย ปลา
ที่
ปลาให้ชมอ๋อ สวัสดีค่ะ
กินต่อ
นะ
กินต่อเที่ยงต่อเรื่อง
อัน มา ได้ได้
ว่าไง
เดี๋ยวเรานั่งข้างนอกเนาะไม่ต้องเข้าห้องเอง เกิดนานยัง เอ่อน่าจะสักหกเดือนแล้วค่ะ น่าจะสักหกเดือน
หกเดือนหกเดือน
หกเดือนเดี๋ยวเรามาโซนนี้ ธรรมชาติโซน outdoor อะไรนะ อ๋อ ไหน อ๋อ อ๋อเลี้ยงไว้ในกรงชื่ออะไรนะ
ตัว Prairie Dog ค่ะ
Prairie Dog ใช่ Prairie Dog อ๋อเหมือนกระรอก ตัวเล็ก
ที่สวยที่สุดใช่ไหมคะจะเป็นโซนพุ่มไม้ตรงทางเดินตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าของทางคาเฟ่เราจะมีทะเลสาบนาเกลือด้วยนะคะ
ๆอ๋อ
ชมวิวด้านบนได้ค่ะด้านบนก็เป็นห้องแอร์
อ๋อ อ๋อ หมายถึงขึ้นไปทางนี้ อ๋อวิธีขึ้น
ใช่ค่ะตรงด้านหลังตรงนี้ตรงหน้าคาเฟ่เดินไปก็จะเห็น
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสั่ง สั่งอาหารไว้ก่อน ค่ะเอาขนมปังปิ้ง
เอาไส้อะไรดีคะ
เอาไส้ที่ไม่หวาน
เป็น ถ้าไม่หวาน นะคะ
จ้า
รอสักครู่ค่ะ
หลังจากสั่งอาหารแล้วนะคะ ในขณะที่รออาหารยังบ่มาตอนนี้เป็นอาหารว่างอยู่ จะพาไปชมทะเลสาบน้ำเค็ม แต่ว่าเป็นทะเลนาเกลือบ้านดุงค่ะ เพราะว่าโซนนี้เป็นเขต บ้านดุงใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้า
เออบ้านดุงใหญ่จะมีนาเกลือ
อ่าอันนี้หนูขอคิดอ่าบิลค่าขนมเลยนะคะทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะลูกค้าเป็นเงินสดนะคะ
เป็นเงินสดค่ะ
ได้ค่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้าบาท เจ้าของเขาเป็นคนบ้านดุงเหรอคะ
เออใช่ค่ะ
เป็นคนบ้านดุงก็เลยมาอุดหนุนคนบ้านดุงเหมือนกัน หญ้าเทียมสวยดีนะคะ จะพาขึ้นไป โอ้ทะเลสาบของแท้ นี่คือ ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ของพี่น้องบ้านดุงใหญ่เด้อนี่อำเภอบ้านดุง ก็คือนาเกลือ เกลือ คุณเห็นบ่เขาเจ้ายามฝนนี่เฮ็ดนาเกลือบ่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นทะเลสาบ แต่ว่าถ้าเริ่มแห้งแล้วจั่งนั้นเป็นนาเกลือ อันนั้นโกดังเกลือเด้น่ะ ก็เดินมาโลด ได้เห็นตั้งใจ ในภาพกว้าง นะ แล้วก็นาเกลือทะเลสาบนาเกลือ ลองส่องเข้าไปข้างใน อ๋ออันนี้ไม่ได้ จบเลยนะคะ พอดีเลย จ้า เป็นแสนพวง เผื่อวันหลังจะมาทานข้าว แต่วันนี้จะมาทานเบรกก่อน โอเคบรรยากาศได้ อากาศหนาวเย็นดี โอเคค่ะ คนคาเฟ่ บริการตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงหกทุ่ม นี่สูตรโอโซนตรงนี้ อันนี้แหละคือโอโซนคือละอองไอน้ำ
นี่คือโอโซน โอโซนคาเฟ่บ้านดุง
แต่ความ
อืม
ถ่ายไปลงยูทูบเบอร์ให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ อยู่ในบรรยากาศโอโซนคาเฟ่นะคะอากาศดี
เก็บกระถางลงอ่ะเป้
บรรยากาศดี
เป้เป้
สวยทุกมุม
เก็บกระถางลง
เท่ดี
อะไรครับ
มีรูปต้นตะกัว
เอาเรื่องไป
ต้นตะโก น้ำตก แต่ว่าหนูอยากพาไปชมตรงนี้ก่อน ได้ไหมไปชมโอโซนด้านนอก มีระเบียงให้นั่งห้อยต่องแต่ง อันนี้ทะเลสาบนาเกลือ นาเกลือบ้านดุงใหญ่อำเภอบ้านดุง อุดรธานีโอ้บ้านดุงมีคาเฟ่ มาเที่ยวนะคะมาเที่ยว มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว เที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว เป็นโซนของ นี่โอโซนกำลังสวยเลย โอ้ โห ละอองไอทั้งไอฝนทั้งไอน้ำ สวยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวเด้อ ช่องสาวน้อยเมืองสว่าง กับช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ พามาเที่ยวโอโซนคาเฟ่ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
แม่อ่ะ
อ๋อเห็นเพิ่นกวาดมับมับอยู่นี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
ยินดีที่รู้จักสาวบ้านดุงคือกัน
อยู่บันดุงมาคะ อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเป็นบ้านดุงรุ่น เก่ากึกเติบนึง
รุ่นคึกแล้วใช่ไหม
แมนจ้ะ
ค่ะ
เอาดีใจ
อ๋อได้ได้ค่ะ
มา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  ตอนแรกนึกว่าเป็นคนทำความสะอาดเด้
ไม่
สอบไปสอบมาแบบแม่นเจ้าของ
เพิ่นนั่น จ้ามันกวาดไม่สะอาดมาถ่ายรูปด้วยกันก็ได้เขาถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็ได้ค่ะ
จ้ะ อ๋อจ้ะเก่งมากเลยเก่งมาก
เออขอบคุณค่ะ
จ้ะอันนี้เอาลงช่อง YouTube ช่องสาวในเมืองสว่าง
อ๋อได้
ครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล
อ๋อค่ะ
ครับ
กระจายให้คนมาเที่ยวหลายๆบ้านดุง
อ๋อ ค่ะโอเคขอบคุณ
อ่า
เนาะจ้า
ค่ะ
อ่าเอาขอให้เจ้า
นี่ก็เป็นคนบ้านดุงน้องชื่ออะไร
ขอให้
ปูค่ะ
น้องปูเนาะ
ค่ะใช่
ให้น้องปูนี่อ่าเชิญชวนพี่น้องอ่าที่เห็นคลิปนี้แล้วให้มาเที่ยวคาเฟ่เฮาเอา
ค่ะ
เที่ยวบอก
เชิญ
อ๋อได้เลยค่ะที่นี่เป็นโอโซนคาเฟ่บ้านดุงนะคะเป็นลักษณะสไตล์สวนป่ามีอาหารมีเบเกอรี่มีครัวซองแล้วก็มีกาแฟกับข้าวทุกอย่างเลย
สถานที่ค่ะ จ้ะ
ราคาย่อมเยามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
เข้า จี พีเอส
ค่ะ
ได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
จ้าโอเคเอา
จ้า พิมพ์เข้ามาโอโซนก็มาได้เลย
ดีใจด้วย โอโซนก็มาได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ยังทำไม่แล้วเสร็จ
เก่งมากเก่งมาก อืม
ฝากเดือนธันวาด้วยนะคะเดือนธันวาจะมีงานโคมไฟ งานโคมไฟกับงานอะไรนะคะเรียกโคมไฟและไฟประดับ
อ๋อ เดือนธันวาวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองธันวาคม
ค่ะ
ปีหกเจ็ดนี้เขาจะมีงานโชว์โคมไฟสวยๆมาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ที่โอโซนคาเฟ่อำเภอบ้านดุงจ้าโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขาหุ่นได้
ครับ
ขาอยู่
ค่ะ กำลังจะมือ
จ้าย่ำนี่เนาะแมน
แม่น
เป็นเต่าสุกาต้าที่มันเป็น เต่าส่วนมากจะเป็นเต่าบก
อ๋อโซนนี้โอ้ รับแขกได้ที่นั่งเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดทั้งมวล
อ่าทั้งหมดน่าจะประมาณยี่สิบโต๊ะค่ะ
อ๋อ ยี่สิบโต๊ะ โต๊ะละสี่ที่นั่ง โอ้มีเต่าด้วย
มันจะมีเต่า
ชื่อเต่าอะไรนะ
สุกาต้าค่ะ
เต่าลูกสตา
ใช่ค่ะ
อ๋อเต่าฝรั่ง มาใกล้ๆมาเลย
เดี๋ยวหนูไปอุ้มตัวนั้นมาค่ะตัวเล็ก
เอา
อืม
มันกลัวคนเหรอ
ๆไม่ค่ะส่วนมากน้องชอบอยู่ฝั่งนี้มากกว่า
อ๋อ
เราไปหาลูกค้ากันดีกว่าลูก
ตุ๊กตาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ สวยจังเลย สีเหลือง
ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะแต่ตัวนั้นใหญ่ขึ้นเลย
อืมไม่เป็นไรมันตัวนี้แหละ ต้องเอามือ แย่ตูดมันให้มันเดิน หรือว่าเป็นช่วงมันพักก็ไม่รู้
ช่วงมันพักค่ะแต่ว่าส่วนมากตอนเช้าน้องจะเดินค่ะเอาใส่บ่อนี้ไว้สักชั่วโมงนึงก็ออกมาแล้วน้องก็จะเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
กลางคืนก็อยู่แบบนี้แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่แบบนี้เลย
<chuckles>
มันกินอะไรมั่งอ่ะ
อ่าส่วนมากจะกินเป็นคะน้าแล้วก็จะมีเป็นอาหารโดยเฉพาะของเต่า
อ๋อ
จะเป็นเม็ด
มีอาหารเม็ดเต่าด้วย
ใช่ค่ะ
อืม ไม่เคยทำเอามาดูเต่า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  เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำท่าหัวปกปกปกเอาเร็วทำเข่าหัวสอดเงาเร็ว สอดเงา
เดี๋ยวมันจะกัดมือ
<laughs> หนูก็ไม่ให้มันกัดสิหนูก็อยู่ไกล
อ่าโอเค
เขาว่าอันขั้นเต่ากัดเมื่อนี่ คันป้าบ่ห้องมันบ่ค่ายเนาะ
ใช่
เออ โบราณอีสานพาว่าว่ะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นมันกัดใครสักที
ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
เออเพราะว่าเต่ามันจะช้า มันจะช้าๆหน่อย
ตอนเช้าเย็นมากเลยนะคะ
เออเออ ด้านบนเหลือลูกค้าโต๊ะหนึ่งบัตร แฟนอยู่ข้างบนใช่ไหม
ได้แล้วนะคะ อาหาร อันนี้แค่เบรกข้ามเลย ชาเขียวปั่นหวานน้อย อันนี้โกโก้ร้อนจ้ะอันนี้ ครัวซองอัลมอนด์ อันนี้ขนมปังปิ้ง สตรอเบอรี่ มื้อนี้มื้อนี้มากินซ้ำนี่เดี๋ยวมื้อหน้าจะมากินอาหารนะคะ นี่อร่อยอร่อยโอเคขอกินเปรี้ยวๆหน่อย อืม
อืม
สุดๆยกนิ้วให้ชอบเปรี้ยว <laughs> นั่งปลา นั่งปลาอยู่ในใบไม้ โอ้เป็นตาเอาต้นไม้กิน นอกจากรักษามันได้ โอ้ต้นนี้ก็จะเป็นถ้ำ สาวน้อยเมืองสว่างนะคะพามาเลาะมาเที่ยวโอโซนคาเฟ่อำเภอบ้านดุง
อืม
ตั้งอยู่บ้านดุงใหญ่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นทางเขามาง่ายๆที่ถนนใหญ่ บรรยากาศดีสวยแล้วก็มีทะเลสาบนาเกลือ คุ้มทรัพย์พี่น้องบ้านดุง ให้เบิ่งพร้อมนะคะ
อืม
ติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยเมืองสว่างและก็ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตื่นเช้ามาอย่าลืมดื่มกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พาร์ท สามสิบสาม in one ไปใสเที่ยวใสไปได้ทั่วไทยบ่เมื่อยบ่ล้ากับกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พันนะคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด